สวัสดีค่ะ นี่แล้วรายการ Mission of Star ภารกิจดาวกลับมาพบกับคุณผู้ชมแล้วค่ะ วันนี้นะคะอันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตึกเรียน SC8 ค่ะ หลายๆ คนนะคะอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าตึกเรียน SC8 เนี่ยเป็นตึกที่สูงที่สุดในมขของเราเลยนะคะ ว่าแต่ว่าเรื่องของความสูงของตึกเนี่ยมันจะเกี่ยวกับภารกิจของเรายังไง อันนี้ว่าเดี๋ยวเราไปหาคำตอบในรายการ Mission of Star วันนี้เลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะนี่ก็ขึ้นมาถึงชั้นดาดฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกว่าข้างบนนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ลมเย็นสบายแถมยังเห็นวิวทั่วมขเลยค่ะ แต่แน่นอนนะคะว่าวันนี้อันนี้ไม่ได้พาคุณผู้ชมมาชมวิวอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ แต่ว่าวันนี้อันนี้จะพาคุณผู้ชมมาเรียนการเล่นวิทยุสื่อสาร กับชาวชมรมวิทยุสื่อสารมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานี่เองค่ะ และตอนนี้นะคะนี่ก็นั่งอยู่กับพี่โอค่ะ สวัสดีค่ะ พี่โอนี่เป็นประธานชมรมใช่ไหมคะ
ครับเป็นประธานชมรมครับ
แล้วชมรมของเราเนี่ยมีจำนวนสมาชิกกี่คนคะ
ประมาณ95 คน
95 เลยเหรอคะ โอ้โห คือแบบ
ถ้าแวะเวียนกันมาเป็นประจำก็จะมาอยู่ประมาณวันละ20 คน 25 คนครับ จะนัดกันทุกวันพฤหัสครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องถามว่าทำไมต้องขึ้นมาอยู่สูงขนาดนี้คะ
เพราะว่าหนึ่งคือทางชมรมเราเนี่ยไม่เสาความสูงเราไม่ความสูงไม่ค่อยได้ความสูงไม่พอแล้วเราก็
อืม
คิดว่าเนี่ยตึกเนี้ยสูงที่สุดแล้วเราขออนุญาตใช้งานเนี่ยได้ดีที่สุดแล้วทำเลมันเหมาะคือมันตั้งอยู่บนที่ที่มีความสูงพอเหมาะสูงระดับน้ำทะเลประมาณ215
ค่ะ
เมตร
อืม
แล้วก็ สามารถขึ้นเสาได้เลย
ก็คือความสูงเนี่ยเป็นปัจจัยหลักสำคัญสำหรับชมรมเราเพราะว่าชมรมเราเนี่ยต้องใช้มีเสาเขาเรียกว่าเป็นเสารับ
เขาเรียกว่าสายอากาศทาง
สายอากาศอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคือต้องตั้งในที่ที่สูงๆเพื่อที่จะเกี่ยวกับเรื่องของความถี่ในการรับสัญญาณหรือเปล่าคะ
ครับ ใช่ครับยิ่งความสูงยิ่งมากโอกาสออกอากาศ
อืม
ยิ่งไกลครับอย่างเช่น FM 103เนี่ยครับเสาเขา120
อ่าฮะ
120เอาอะไรนะ60 เมตรครับเสา60 เมตร
ค่ะ
60 เมตรก็ ส่งต้องนอนส่ง10 กิโลวัตต์ก็จะมากกว่าของเรา10ผมแค่10
อืม
วัตต์10 กิโลวัตต์ก็จะไปได้ไกลกว่ายิ่งสูงยิ่งกำลังส่งสูงก็ยิ่งไปไกลถ้ามากเท่านั้น
อ๋ออย่างนี้นี่เองค่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะแอนนี่และคุณผู้ชมเนี่ยมาขอเป็นศิษย์ได้ไหมคะช่วยสอนการเล่นวิทยุสื่อสารให้หน่อยได้ปะคะ
ครับผม
ถ้าสมมติว่าเพิ่งเริ่มเล่นอย่างเงี้ยค่ะคือต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
เล่นวิทยุแบ่งเป็นสองประเภทนะครับแบ่งเป็นวิทยุ
ค่ะ
สำหรับประชาชนทั่วไปแล้วก็วิทยุสำหรับ
อือฮึ
นักวิทยุสมัครเล่น
ค่ะ
ในระดับประชาชนที่สามารถใช้ได้นะครับ ระดับ ประชาชนทั่วไปก็จะเป็นเครื่องสีแดงที่เราเห็นกันทั่วๆไปเช่นงานรปภ.ใช้กัน
ค่ะ
คุยกันสามารถคุยกันได้โดยที่ไม่ต้องมีใบอนุญาตครับ
อือฮึซื้อมาใช้อะไรอย่างเงี้ยได้เลย
คือ ซื้อมาแล้วจดทะเบียนเครื่องครับก็เหมือนจดทะเบียนรถจดทะเบียนเครื่องเครื่องก็จะเป็นของเรา
อ่าฮะ ค่ะ ใช่
แล้วก็ สามารถใช้งานได้ทันที
ค่ะ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งล่ะคะ
อย่างหนึ่งคือเป็นเครื่องถ้าภาษาราชการเขาเรียกว่าเครื่องสังเคราะห์ความถี่ประเภทหนึ่ง
ค่ะ
คือสามารถเปลี่ยนความถี่หน้าเครื่องได้
อือฮึ
ก็คือเป็นเครื่องสมัครเล่นแล้วเราเรียกกันภาษาก็ว่าเครื่องวิทยุสมัครเล่น
ค่ะ ค่ะ
วิทยุสมัครเล่นก็คือ คนที่จะสามารถมีสิทธิ์ครอบครองแล้วใช้งานได้ต้อง สอบผ่านการสอบ
อืมต้องมีการสอบด้วยก่อนที่จะเอามาครอบครอง
แล้วผ่านครับสอบแล้วก็ผ่านการ สอบ
อืม
ซึ่ง พอผ่านการสอบแล้วเราก็ต้องได้ประกาศนียบัตรเราเอาประกาศนียบัตรน่ะไปขอ
ค่ะ
นามเรียกขานซึ่งเราได้นามเรียกขานขึ้นมาซึ่งนามเรียกขานเราสามารถใช้ได้ทั่วโลกครับแล้วก็มีนามเรียกขานเดียวคือสมมติว่าเราตายไปแล้วนามเรียกขานนี้ก็จะไม่ถูกกลับมาใช้อีก
อืม อืม อย่างนี้นี่เองคือต้องมีเป็นการขออนุญาตกันก่อน ใช่ไหมคะ
ครับแล้วเราก็จะใบอนุญาตแล้วพร้อมนำเลขขานเรามา
ค่ะถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเขากำลังดูอยู่เนี่ยอยากจะมาเข้าชมรมนี้บ้างคือเขาต้องมีอุปกรณ์อะไรติดไม้ติดมือมาหรือเปล่าคะ
ไม่มีครับทางเรา
ไม่จำเป็นใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็นครับทางเรา
อืม
มี support ให้ครับมี support ให้
อ๋อก็คือ
แล้วก็สามารถสอนให้ได้
ที่นี่นี่มีแบบว่าเครื่องมืออะไรบ้างคะในการที่จะมาใช้เล่นในชมรมเนี่ย มีอุปกรณ์อะไรบ้าง
มันก็จะมี เครื่องสองประเภทนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็มีเครื่องประเภทจำที่กับประเภทมือถือ
ค่ะ
ถ้าเป็นประเภทมือถือก็จะเป็น อย่างนี้นะครับเป็นเครื่องมือถือ
ค่ะมีมาด้วย ค่ะ
กำลังส่งไม่เกิน5วัตต์ครับ
อ่า
กำลังส่งไม่เกิน5วัตต์แล้วก็ ถ้า เป็นเครื่องที่ตั้งโต๊ะอย่างเช่นน้องๆเขาเล่นกันอยู่ตรงนี้นะครับก็จะกำลังส่ง
ค่ะ
ไม่เกิน10วัตต์ครับ
อืมก็คือจะ advance ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
ใช่ครับ แล้วการขอตั้งสถานีเช่นการขึ้นเสาอย่างเงี้ยขึ้นตามบ้านครับต้อง
ค่ะ ค่ะ
มีการจดทะเบียนขออนุญาตตั้งสถานีวิทยุ
อืม
เพราะว่าถือว่าเป็นสถานีวิทยุเหมือนกัน
เพราะว่ามันต้องแบบใช้คลื่นความถี่อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ป่ะคะต้องใช้สัญญาณก็ต้องไปขออนุญาตก่อนเห็นบอกว่ามีชื่อด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
ที่นี่คือเป็นอะไรคะ
ที่นี่ทีมนี้เราใช้นามในขานของทีมเป็น Hotel Sierra Four Tango November Whiskey ครับ
ก็คือ Hotel H
SS ครับ
แล้วก็
Sierra
Sierra ก็คือ
S
S
4
แล้วก็4
R T
T Tango
N W
N November แล้วก็ W คือมันจะเป็นคือปกติเนี่ยเราจะได้ยินเวลาเขาใช้วอกันเป็นแบบวอหนึ่งเรียกว่าสองวอหนึ่งเรียกว่าสองทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ใช่ปะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือจะมีเป็นศัพท์เฉพาะขึ้นมาอีก
อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า phonetic call sign ครับ
ค่ะ
เพื่อชี้ให้เรารู้ว่า คนนี้เป็นใครอย่างเช่นทำไมเราโทรศัพท์กันเราต้องบอกว่ากอไก่
อือฮึ ค่ะ
เราก็จะรู้ว่านี่คือกอไก่นะ
อ่า
อย่างเช่นเราบอก A
ค่ะ
alpha คือ A ถ้า S อย่างเช่นมีคำสองคำที่จะฟังยากคือ
อือฮึ
H กับ S ใช่ไหมครับถ้าเราบอกว่า
อ่า
S เขาอาจจะ
HS อะไรอย่างงี้ก็คืออะไร S หรือ H ก่อนอะไรอย่างงี้ใช่อาจจะแบบสับสน
ใช่ครับ แล้วเราบอกว่า Hotel Sierra
อ่าฮะ
เราก็จะรู้เลยว่าเป็นตัว H กับตัว S
ค่ะ อันนี้เคยเรียนเกี่ยวกับเรื่องด้านการบินมานี่รู้สึกว่าตัวอักษร A ถึง Z เนี่ยมันจะเหมือนกันใช้เป็นโค้ดเดียวกันกับโค้ดที่นักบินเขาใช้ใช่ไหมคะก็คือเป็นมาตรฐานเดียวกันเลย
ใช่ครับ มาตรฐานเดียวกันครับกับนักบินใช้
อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วการเล่นวิทยุสื่อสารเนี่ยมันสนุกตรงไหนคะ
การเล่นวิทยุสื่อสารมันสนุกตรงที่ว่า เราส่งไปเนี่ยคือเราส่งไปเหมือนเราตะโกนนะครับตะโกนไปแล้วใครรู้จะตอบกลับเรามาบ้าง
ค่ะ อืม
มันอาจจะเป็นจังหวัดที่เราคาดไม่ถึงอย่างเช่นการแข่งขันปีแล้วก็ได้นครสวรรค์มาได้เกาะล้านมาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ่า
มันจะเป็นจังหวัดที่ไปไกลที่สุดนะถ้าเคยไปไกลสุดของภาคตะวันออกกาญจนบุรีที่ไปถึง
มันก็ไปไกลนะ ค่ะแล้วสัญญาณชัดไหมคะไปถึงตรงนั้นแล้ว
ไม่ชัดครับเราก็ต้องบิดสเกลมันต่ำๆแล้วก็ฟังเสียงซ่าๆแต่ว่าก็จะหูชานิดนึง
อืม แล้วอย่างนี้ไม่แบบว่าไม่หลอนเวลานอนเหรอคะคือแบบอยู่กับสัญญาณวิทยุแบบมันแบบซ่าตลอดอะไรอย่างนี้
ก็หลังแข่งเสร็จประมาณสัก2-3 วันก็จะมีอาการ
<laughs> อาการไงคะ
บ้าง มันก็จะมีซ่าๆมี
เอ อ
อะไรเงี้ยเข้ามาในหัวเลย
คือต้องอยู่ต้องเปิดสถานีแบบนี้ทั้งวันเลยหรือเปล่าคะ
การแข่งขันไม่จำเป็นต้องแข่งครบ27 ชั่วโมงนะครับการแข่งขันไม่จำเป็นต้องแข่งครบ27
อืม
ชั่วโมงแต่ว่า เราสามารถสมมติเราเหนื่อยเราก็พักได้
ค่ะ
เราอยากกินข้าวเราก็ปิดสถานีได้แต่ถ้าเราอยากได้คะแนนมากๆเราก็ต้องมีคนผลัดเปลี่ยนเวรกันตลอด
อ่าฮะ คือ ค่ะคือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่าตอนนี้พี่เขากำลังอยู่ในการแข่งขันใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งเป็นการแข่งขันระดับโลกเห็นบอกมาว่างั้นช่วยเล่ารายละเอียดการแข่งขันนี้ให้ฟังหน่อยค่ะว่าเป็นการแข่งขันยังไง
ครับการแข่งขันนี้ถูกจัดขึ้นโดยนิตยสาร CQ Magazine ครับซึ่งเป็น
ค่ะ
journal ของ นักวิทยุสมัครเล่นเป็นนิตยสารเกี่ยวกับทางวิชาการของนักวิทยุสมัครเล่นทั่วโลก
ค่ะ อืม ก็คือวิทยุสมัครเล่นเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะในประเทศไทยใช่ไหมคะแต่ว่ามีเป็นแบบองค์กรทั่วโลกเลย
วิทยุสมัครเล่นเป็นกิจการสากลครับ
ค่ะ
มีสมาชิกด้วยกันทั่วโลกครับ
อืม
มีมากที่สุดอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นครับที่เป็นนักวิทยุสมัครเล่นมีเยอะมาก
ค่ะ อ่ะแล้วการแข่งขันนี้คือต้องแข่งขันอะไรยังไงคะมีกฎกติกาว่ายังไง
การแข่งขันก็คือ เรา ต้องติดต่อกับสถานีหรือติดต่อกับคนที่เป็นนักวิทยุสมัครเล่นด้วยกันเนี่ย
อืม ค่ะ
ให้ได้มากที่สุด
อืม
แล้วก็ได้พื้นที่การติดต่อสูงที่สุด
ค่ะ
แล้วเราจะนำมาคิดคะแนนเพื่อเอาไป ประมวลผลแล้วไปรวมคะแนนที่อเมริกาอีกครั้งหนึ่ง
อ๋ออันนี้เห็นมีแบบว่าพอจูนสัญญาณได้ก็ต้องมีเช็คใช่ไหมคะว่าเป็นคลื่นจากสถานีอะไรมีชื่อว่าอะไรยังไงรับได้เท่าไหร่แล้วอย่างนี้ทางองค์การนั้นเขาจะสามารถเช็คได้ไงคะว่าเฮ้ยเราไม่ได้เมคข้อมูลนะนี่เป็นข้อมูลจริงอะไรอย่างนี้
มันเป็นจรรยาบรรณอยู่แล้วครับว่า
ค่ะ
นักวิทยุสมัครเล่นต้อง เคารพในกฎและระเบียบการแข่งขันที่ถูกต้องคือต้องมีสปิริต
อืม
ต้องไม่โกงต้อง อยู่ในระเบียบเคร่งครัด
ค่ะ
คือการทำอย่างนั้นมันคือเหมือนการ
ผิดจรรยาบรรณไปแล้ว
ผิดจรรยาบรรณก็คือหมายความว่าเรา
อ่า
ไม่ใช่นักวิทยุสมัครเล่นที่ดีครับ
อ่าฮะพูดถึงเรื่องกฎกันบ้างมีกฎหรือว่ามารยาทอะไรบ้างที่ควรต้องรู้คะ
คนต้องรู้คือหนึ่งช่องความถี่ที่เราต้องการคุย
ค่ะ
ต้องว่างครับคือไม่มีคนคุย
อ่าฮะ
ถ้ามีคนคุยเราต้องขออนุญาต contact เข้าไปอย่างเช่นพี่ขอ
ต้องขออนุญาตคือห้ามแทรกห้ามพูดแทรกว่างั้น
contact เข้าไป ครับ
อ่า
แทรกได้แต่คือแทรกว่าขออนุญาต contact นะครับอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็คือขออนุญาตแทรกถ้าคู่สถานีเขาไม่ให้แทรกเราก็แทรกไม่ได้
อืม ก็คือต้องรอให้เขาอนุญาตมาด้วย
ต้องรอให้อนุญาตแล้วก็รอช่องความถี่ว่าง
ค่ะแล้ว
แล้ว อีกอย่างนึงคือ เรา เวลาเรากดคีย์เราอย่าไปกดทับคีย์คนอื่นคือ เขากดแล้วเราอย่าไปบี้เขา ก็คือสมมติเขากำลังออกอากาศอยู่ถ้าเราออกอากาศทำไปเนี่ยความถี่มันจะ
ค่ะ อ่าฮะ
ความถี่เดียวกัน
อือฮึ
คราวนี้ใครความถี่สูงกว่าเนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะก็คือ
ค่ะ
คนนั้นเสียงก็จะออกแต่ถ้าสูสีกันมันก็จะ
อืม
เป็นเสียงมนุษย์ต่างดาวที่เราไม่ได้ยินอะไรกัน
อ่า
ไม่เป็นเสียงแปลกๆ
ค่ะ
เขาเรียกว่ากดกวนนะ
ค่ะพี่โอคิดว่าเสน่ห์ของวิทยุสื่อสารเนี่ยอยู่ตรงไหนคะ
เสน่ห์วิทยุสื่อสารครับ มันเป็นการติดต่อกับ คนหลายๆหลายๆสาขาอาชีพครับ
ค่ะ
ซึ่งเราไม่รู้เลยว่า คนนั้นเนี่ยเขาทำอาชีพอะไรเราถึงเรียก คนที่เราติดต่อด้วยว่าท่านท่านตลอด
อ๋อคือต้องคือเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครตำแหน่งอะไรมาจากไหนดังนั้นเราก็เลยต้องให้เกียรติเขาว่าท่านไว้ก่อน
ครับทุกคนในวิทยุสมัครเล่นมีศักดิ์และสิทธิ์เท่าเทียมกัน
ค่ะ
แม้กระทั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งมี Hotel นามในขานว่า Hotel Sierra One Alpha คือ
ค่ะ
SS1A
ค่ะ
เวลาสนทนากับประสบนิกรทั่วไปก็ใช้ศัพท์สามัญชน
คือท่านก็เล่นเหมือนกันเหรอคะ
ท่านก็เล่นครับท่าน
อ๋อ
เป็นนักวิทยุสมัครเล่นขั้นสูงของประเทศไทย
โห
เป็นผู้ริเริ่ม พัฒนาเกี่ยวกับการวิทยุในประเทศไทย
ค่ะ
สมัครเล่นของวิทยุสมัคร
นะคะแล้วอย่างตัวพี่โอเองเนี่ยพี่โอแบบมีความรู้ได้ยังไงคะมีความรู้ในด้านนี้มาจากไหนคือประมาณว่าเราต้องใช้รู้ถึงวิธีการใช้เครื่องนะต้องรู้ว่าต้องตั้งสัญญาณอย่างนี้ต้องดู GPS อะไรอย่างเงี้ยคือมีความรู้ตรงนี้มาจากไหนคะทำไมถึงได้มาเล่นได้
เราก็ต้องก่อนอื่นรายการแข่งขันนี้ใช่ไหมครับการแข่งขัน ที่เราแข่งขันด้านวิทยุสมัครเล่นขั้นต้นนะครับวิทยุสมัครเล่นจะแบ่งเป็น3ขั้น
ค่ะ
คือวิทยุสมัครเล่นขั้นต้น
อือหือ
ขั้นกลางแล้วก็ขั้นสูงซึ่งขั้นสูงมันจะเป็นเฉพาะพระบรมวงศานุวงศ์นั้นซึ่ง
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
จะเป็นขั้นสูง
อ่าฮะ
ขั้นกลางก็จะมีเหมือนกันแต่ว่าขั้นกลางมีความพิเศษคือสามารถเล่นได้มากกว่าความถี่144ถึง146 สามารถเล่น50เมกะเฮิรตซ์ได้เล่น
ค่ะ
ความถี่ย่าน HF คือย่านต่ำๆครับสามารถเล่นรหัสมอร์สเหมือนการทหารครับที่เคาะรหัสมอร์ส
ค่ะ
กันสามารถเล่นได้ขั้นต้นก็สามารถเล่นได้แค่144ถึง146เท่านั้น
อืม ค่ะ
ครับเป็นระเบียบ
อ่าฮะ
แล้วคราวนี้ไปถึงคำถามอะไรนะครับ
ถามว่ามีความรู้ด้านนี้มาจากไหนการ เล่นเครื่องอะไรอย่างนี้
การเล่นเครื่องก่อนอื่นคือตอนที่ ตอนนั้นเริ่มมาจาก โอเล่นจรวดขวดน้ำอยู่
อือฮึ
แล้วเวลาเรายิงจรวดขวดน้ำไปตกที่ไกลๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราไม่รู้เราต้องวัดระยะว่ามันได้ระยะเท่าไหร่
อือฮึ
แล้วเราก็ต้องปั่นจักรยานไปหาเขาแล้วก็ปั่นกลับมา
ใช่ อ่าฮะ
ก็เลยคิดว่าอ่ะจะหาวิทยุมาใช้ยังไงดี
ค่ะ
ก็ ไปเข้าเว็บของกสทช.แล้วก็ไปปรึกษาเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่า ลองเล่นเครื่องแดง
อือฮึ
เราเล่นเครื่องแดงมันวงมันจะจำกัด
อือฮึ
เราศึกษาไปศึกษามาก็ไปเจอ นายกสมาคมของสุรินทร์ครับ
ค่ะ
STQQQ
อือฮึ
ก็ แนะนำ ให้มาลองสอบแล้วสนใจในวิทยุก็มาสอบวิทยุสมัครเล่นก็สอบที่ Khon Kaen วันที่9กันยา
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
9กุมภาครับ9กุมภาปี51 9กุมภาปี 51ก็ได้นำเลขฐานตอนมิถุนาครับ
ค่ะ อือฮึตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเคยได้รางวัลอะไรมาบ้างหรือเปล่าคะ
เคยได้รางวัลอะไรบ้าง รางวัลก็จะเป็น ใบ certificate หรือถ้าในภาษาวิทยุเขาเรียกว่า award ครับเป็น
ค่ะ
ประกาศนียบัตรรับรองว่าเราได้เข้าร่วมการแข่งขัน
อืม
แล้วที่เคยได้เยอะที่สุดก็คือได้ grid locator คือได้พื้นที่การแข่งขัน ของปีก่อนนะครับที่แข่งขันได้
ค่ะ
grid locator มากที่สุดคือได้พื้นที่ครอบคลุมการติดต่อสื่อสารมากที่สุดของภาคอีสาน
ของภาคอีสานเลย
ครับ
อ่า แล้วคนเล่นเยอะไหมคะภาคอีสานเรา
คนเล่นเยอะไหม
ประมาณกี่สถานีถ้านับเป็นสถานีอย่างเงี้ยเท่าที่สำรวจมาได้
ประมาณ 10-12 นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าคือทุกคนเนี่ยสามารถเล่นได้
อือฮึ
คือสามารถแข่งขันได้หมดทุกคนที่เป็นนักวิสมัครเล่น
อ่า โอเค
ขอให้เป็นนักวิสมัครเล่น
ค่ะ
ครับ
พี่โอค่ะตอนนี้พี่โอคิดว่าอันนี้มีความรู้พอที่จะไปเริ่มเล่นวิทยุหรือยังคะ
ก็ต้องลองมาดูนะต้องไปลองมาดู
ต้องลองดูงั้นเอาเป็นว่าอันนี้ขอไปปฏิบัติลงมือทำจริงเลยได้ป่ะคะ
ครับ
โอเค และตอนนี้นะคะนี่ก็บุกมาถึงกองบัญชาการเอเลี่ยนเรียบร้อยค่ะไม่ใช่เป็นกองแบบที่เขาใช้ในชมรมวิทยุสื่อสารนะคะก็คือเขาจะมาทำงานกันอยู่ตรงนี้นี่เองด้านหลังอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับน้องๆนะคะว่าเขาคิดถูกหรือคิดผิดที่มาเข้าชมรมนี้ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อจอร์จครับ
จอร์จท่านจอร์จนะคะอยู่คณะอะไรคะ
อยู่คณะมนุษย์ครับ
อ่ะคณะมนุษย์สาขาอะไรคะ
สาขารัฐประศาสนศาสตร์
รัฐประศาสนศาสตร์นี่เองมาเข้าชมรมกี่ปีแล้วคะ
เพิ่งมาครับ
เพิ่งมาก็คือ
เพิ่งมาได้วันแรกนะครับ
ได้เพิ่งมาได้วันแรกหนูเลือกคนสัมภาษณ์ถูกมากนะคะเป็นไงบ้างทำไมถึงรู้จักชมรมนี้ได้คะ
อ๋อเพื่อนพามาเข้าครับ
แล้วพอมาเข้าจริงๆแล้วเป็นไงบ้าง
เหนื่อย
เหนื่อยตรงไหนคะทำไมต้องเหนื่อย
เหนื่อยตรงที่ได้คุยรอไอ้ contact คนอื่นอย่างเงี้ยครับ
ก็พูดง่ายๆก็คือนั่งอยู่เฉยๆก็เหนื่อยแล้ว
ของท่านชัดเจน
เราคิดว่าเสน่ห์ของการเล่นวิทยุสื่อสารเนี่ยอยู่ตรงไหนคะ
เสน่ห์เหรอครับ น่าจะได้คุยกับคนได้ไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมคุยกันแบบไม่เห็นหน้าอะไรอย่างนี้
ครับ
เหมือนเป็นการขายเสียงหรือเปล่าอันนี้ว่า
ครับคุยกันแบบ
มหาวิทยาลัย Khon Kaen
บางทีก็หนุก
เฮ้ยนี่แบบมี
ใกล้ๆท่านนะ
อันนี้ถามคนนู้นดีกว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อโต๊ดครับ
ชื่อโต๊ดอยู่คณะอะไรคะ
มนุษย์เหมือน
มนุษย์ปีไหนคะ
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งโต๊ดเคยได้ลองใช้บ้างหรือยังคะ
ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในภารกิจปัจจุบันครับ
ก็ จะเป็นคน ลง เลคเชอร์มากกว่า
อ๋ออันนี้อยากคนไหนเคยได้คุยบ้างแล้วคะ อ่าจอร์จเคยคุยแล้วเหรอคะ
ครับ
เคยมีประมาณว่าแบบเฮ้ยเสียงหล่อไปนะแล้วมีแบบกระแสตอบรับคนแย่งกันคุยอะไรอย่างงี้มีบ้างหรือเปล่า
เออ ไม่มีครับ
ทำไมอ่ะเสียงไม่หล่อ
เงียบเหงาครับ <laughs>
เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีแบบเป็นเสียงหล่อๆอย่างเงี้ยมาคือจะได้รับการตอบรับเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นเสียงสาวๆเวลาพูดอะไรอย่างงี้
น่าจะเสียงสาวๆมากกว่านะครับ
อืมแล้วเขาจะตอบกลับมาเป็นไงบ้างคะ
ก็จะแบบ เสียงแบบว่า อยากคุยด้วยอะไรอย่างนี้
เออเสียง alert เป็นพิเศษหรือว่าแย่งกันพูดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แย่งกันพูดครับ <laughs> น่าจะ
อ่าแย่ง
100เต็มเลยครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วยสอนอันนี้เล่นได้ปะคะคือต้องเล่นอะไรยังไง
มหาวิทยาลัย Khon Kaen ครับผม
สอนเหรอครับแม่
อ๋อน้องมาวันแรก
ผมมาวันแรกครับ
คิดถูกคิดผิด
RSU 7 QSU
ใช่พี่คนนี้
พี่คนนี้
73ครับผม
เขาชื่ออะไรคะ
พี่โอม
พี่โอใช่ไหมคะ
เออพี่โอมครับ
พี่โออ๋อคนนั้นชื่อพี่โอนี่
ครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวติดต่อกลับครับ
รบกวนพี่เขาพี่โอค่ะช่วยสอนอันนี้เล่นหน่อยได้ไหมคะว่าคือต้องเล่นยังไงต้องพูดอะไรยังไงบ้าง
มันเล่นง่ายมากเลยครับเหมือนไมโครโฟนชิ้นหนึ่ง
ค่ะ
เราเลือกความถี่ที่มีคน ออกอากาศอยู่ก็เราก็กด ขออนุญาตใช้ความถี่ครับผมก็อย่างนี้แล้วก็รอเขาตอบกลับ
อ่า
สมมุติว่าเราจะต้องการติดต่อแล้วก็บอกว่าขอ contact ถ้า ฝ่ายตรงข้ามตอบรับว่า contact ได้เราก็พูดไปก็พูด call sign ของเรา
ค่ะ
ครับผมยกตัวอย่างก็ HH4 TNW ก็คือย่อมาจาก Hotel Sierra 4 Tango November Whiskey
ค่ะ
ครับผมเมื่อพูด call sign จบแล้วก็พูดสิ่งที่เราอยากจะพูดครับ
อืมพูดคือพูดนอกเรื่องก็ได้อย่างนี้เหรอคะ
ก็ ได้ครับผมแต่ต้อง
พูดกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้
พูดอะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่คำหยาบแล้วก็ไม่ใช่ข้อห้ามของสมาคมครับ
ค่ะ
ครับ
เห็นบอกว่าตอนจบสุดท้ายมีโค้ดลับด้วยค่ะเวลาเขาจะจากลากันอย่างเงี้ยอย่างพวกเราแบบเฮ้ยจะกลับจะลากันแล้วก็บ๊ายบายแต่ฐานนี้ใช้อะไรนะคะ
จะเป็นใช้ถามนะครับว่า QRU หรือคือมีอะไรจะพูดต่ออีกไหมแล้วก็ 73หมายว่า
อืม
โอเคขอให้ ประมาณว่ามี ยังไงล่ะให้
Have a good day อะไรประมาณนี้หรือเปล่าก็คือพอพูดจบแล้วปุ๊บเหมือนกับเราจะวางสายเราก็จะบอกว่าแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะแต่ที่นี่จะใช้เป็นว่า73ค่ะคือ73นี่คือเป็นรหัสที่รู้กันว่าเฮ้ยเราไม่อยากคุยต่อแล้วนะอะไรอย่างนี้จะวางแล้วนะจะพอแล้วนะ
อะไรประมาณนั้นครับ
have a good day have a good day แล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็นอกจาก73แล้วก็ยังมี88ด้วยใช่ไหมคะที่ทราบมาคือมันใช้ต่างกันยังไงบ้าง
ใช้ต่างเพศครับผมก็88ก็จะเป็นเพศหญิงครับ
อืม หญิงก็คืออย่างอันนี้พูดก็ต้องพูดว่า88ใช่ไหมคะ อ๋ออย่างนี้นี่เองเอาเป็นว่าเดี๋ยวอันนี้เริ่มเล่นดีกว่าค่ะ
เขียนให้
ไหนนี่เคยพูดเนี่ย เอาเขารอหรือเปล่าเนี่ยสวัสดีค่ะ
พูดเลยครับ
CQ Hotel
Sierra 4
หน้าแตกเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
ขอโทษนะคะ CQ Hotel Sierra 4 Tango November Whiskey ค่ะ
CQ
ว่าไงต่อคะ
แล้วก็ทวนชื่อเขาแล้วก็
มีไปทวนชื่อ
ทวนชื่อ Hotel Sierra 4 ครับขอ call sign ซ้ำด้วยครับผม JT ก็ Hotel Sierra 4 XJT XJT ครับ
X ต้องเป็น X-ray เปล่าคะ
ครับ X-ray Juliet Tango
ค่ะเป็น Hotel Sierra 4 X-ray Juliet Tango ใช่ไหมคะ แล้วไงต่อคะ
ก็บอกถามว่าสัญญาณที่เราส่งไปเป็นยังไงบ้าง
สัญญาณที่เราส่งไปเป็นไงบ้างคะ
กินอยู่มันน่ะสิบ่ดีปานใดแหล้ว
แล้วไงต่อ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ตอบว่าสัญญาณของท่านก็ 59 เหมือนกันเสียงชัดเจน
ค่ะสัญญาณของท่านก็59เช่นกันนะคะเสียงชัดเจนค่ะ
เบิดท่านนี่แหละนี่เนี่ย อันฝนบ่ตกมากวะ ฝนบ่ตกมาก
ที่มหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
แม่นแม่นถูกต้องถูกต้อง ครับนี่ล่ะ
แล้วก็
ฝนตกไปจังหวะเนาะ มือจะแหกจะแรกไปแล้วท่านเอ้ยต้นระวังโอ้ยจักจะยังไปยัง
แล้วก็เอา call sign ไปแล้วก็
ชุด ยาเลยใต้ธรรมจิกเขตฝนเทียมนั่นเอฝนเทียม
73 Hotel Sierra 4 Juliet X-ray Juliet Tango
Hotel Sierra Hotel Sierra
4
X-ray Juliet Tango 73ค่ะ
Juliet Tango
ยังเฮ็ดได้เห็นบ่ ครับครับแม่นแม่นแม่น
ถูกแล้วครับ Hotel Sierra 4ครับ Juliet Tango 73เราขอให้ภารกิจราบรื่นครับผม
ลองดู
ครับครับครับรับทราบเลย
และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมชั้นสูงที่สุดยอดมากๆนะคะเพราะว่าเขามีฐานบังคับการอยู่ที่สูงมากๆนะคะอยู่บนดาดฟ้านั่นเองค่ะกับชมรมวิทยุสมัครเล่นมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานี่เองนะคะต้องบอกว่าสนุกมากๆนะคะได้ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะแยะเลยค่ะแล้วก็ได้รู้เป็นโค้ดลับของทางชมรมด้วยอย่างชื่อนี่เองนะคะก็คงต้องพูดว่าเป็น A Alpha Alpha November November Echo โอ้ยต้องแบบว่าต้องมาศึกษานะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะเห็นแล้วก็สนใจอยากจะมาสมัครนะคะก็สามารถมาร่วมจอยกับชมรมนี้ได้นะคะและสำหรับครั้งหน้านะคะอันนี้จะพาไปดูกิจกรรมคนไหนแล้วก็จะเจ๋งมากขนาดไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้อันนี้และรายการ Mission of Star ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บนดาดฟ้าแล้ว ว่าฝั่งนู้นสวยกว่า
ฝั่งไหน ฝั่งนู้นมีอะไร
นี่อะไรอย่างงี้